นายแพทย์มนูญชี้โควิดจะระบาดใหญ่หลังปีใหม่เผยทุกคนจะติดโอมิครอนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่เมื่อวันที่สี่มกราคมนายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงสถานการณ์โควิดสายพันธุ์โอมิครอนในประเทศไทยว่าไทยกำลังจะเข้าสู่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบสองปีหลังวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะก้าวกระโดดหลายหมื่นคนในแต่ละวันในไม่ช้าแต่คนไทยไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจมากเกินไปเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์โอมิครอนมีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปจากเดิมมากปรับตัวเองให้เข้ากับคนได้ดียิ่งขึ้นแพร่จากคนสู่คนง่ายขึ้นลดระยะฟักตัวและเปลี่ยนจากการก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจอักเสบทั้งส่วนบนและส่วนล่างรุนแรงเฉียบพลันกลายเป็นเชื้อโคโรนาไวรัสที่ทำให้เกิดหวัดเล็กธรรมดาไม่รุนแรงเป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนไม่ค่อยลงปอดเหมือนกับเชื้อไวรัสโคโรนาที่เรารู้จักกันมานานอย่างน้อยห้าสิบปีแล้วเชื้อโคโรนาไวรัสดั้งเดิมสี่ชนิดนี้ก่อให้เกิดโรคธรรมดาในเด็กเป็นเองหายเองส่วนผู้ใหญ่มักไม่ติดเชื้อนี้เพราะมีภูมิต้านทานตามธรรมชาติเนื่องจากเกือบทุกคนเคยติดเชื้อนี้มาแล้วสมัยเป็นเด็กถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีวัคซีนป้องกันเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ดั้งเดิมหลังการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนครั้งใหญ่นี้เชื่อว่าทุกคนไม่ว่าจะเคยฉีดวัคซีนหรือเคยติดเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ สิบเก้า สายพันธุ์เดิมมาก่อนจะได้รับเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนไม่ช้าก็เร็วเกิดภูมิคุ้มกันหมู่หวังว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คงจะจบลงสักทีอนาคตเราคงไม่ต้องมาฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสามเข็มสี่กันอีกเพราะเราทุกคนได้รับเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเปรียบเสมือนวัคซีนธรรมชาติชนิดตัวเป็นอ่อนฤทธิ์กระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีกว่าวัคซีนทุกชนิดที่มีในปัจจุบันอนาคตของบริษัทผลิตวัคซีนต่อต้านไวรัสโควิด สิบเก้า คงไม่รุ่งเหมือนช่วงที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ